เตือนภัยกลโกงมิจฉาชีพรูปแบบใหม่นะครับที่มีการหลอกให้คุณยายวัย 78 ปีไปยืนอยู่หน้ากระจกเงา แล้วก็ทำท่าทางตามครับ สุดท้ายเกือบสูญเงินถึง 14 ล้านบาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศจีนนะฮะเมื่อมีคุณยายเผิงอยู่ที่ประเทศจีนครับอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยถูกมิจฉาชีพโทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของยูเนียนเปย์แล้วก็บอกข้อมูลทุกอย่างของเธอตรงหมดเลยทั้งชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขที่บัญชี เธอก็เลยหลงเชื่อครับโดยมิจฉาชีพเนี่ยบอกว่าบัญชีธนาคารของเธอเนี่ยกำลังจะถูกอายัดเนื่องจากมีความผิดปกติด้านดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเธอเนี่ยจะต้องรีบแก้ไขก่อนที่บัญชีจะถูกล็อกนะฮะแต่ว่ากลโกงหนึ่งที่มิจฉาชีพให้คุณยายทำเนี่ยก็คือไปยืนอยู่หน้ากระจกเงาโดยการถือมือถือไว้ในมือด้วยนะครับแล้วก็หันซ้ายหันขวาพยักหน้าอ้าปากแบบนี้ตามที่มิจฉาชีพบอกนะซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยมันแอบอัดเอาคลิปนั้นไปทำการยืนยันตัวตนผ่านระบบไบโอเมตริกนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการส่งแอปพลิเคชันมาให้คุณยายติดตั้งด้วยโดยบอกว่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของ Union Pay นะฮะพอคุณยายติดตั้งปั๊บที่ไหนได้มันเป็นเหมือนกับรีโมททางไกลดึงเอาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือรวมถึง SMS ไปด้วยนะฮะคุณยายเนี่ยเกือบจะสูญเงินถึง 14 ล้านบาทนะถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินหยวนเนี่ยก็ประมาณ 4 ล้านหยวนแต่ปรากฏว่าธนาคารเขาจับสังเกตว่าเฮ้ยทำไมบัญชีนี้เนี่ยมันมีการโอนเงินมากผิดปกติก็เลยแจ้งตำรวจไปนะตำรวจก็เลยอายัดเอาไว้ได้นะอยู่ที่ 3.8 ล้านหยวนอายัดเอาไว้ก่อนแต่ว่าก็สูญเงินไปบางส่วนนะครับซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริงนะพยายามจะติดต่อคุณยายเพื่อเตือนว่าอย่าไปหลงเชื่อเนี่ยปรากฏว่าไอ้มิจฉาชีพที่ปลอมตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่นะมันก็มีการหลอกล่อคุณยายว่าอย่าให้ไปรับสายโทรศัพท์ตำรวจตัวจริงด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าคุณยายเนี่ยก็รู้แล้วนะว่าโดนหลอกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะเตือนภัยกันเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีกลโกงในการหลอกเนี่ยหลายรูปแบบมากๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจจะไม่รู้ทันนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณเนี่ยรู้จักได้รู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพด้วยครับ